สวัสดีครับ สิ่งที่นักมวยปล้ำทุกคนมีเหมือนกันก็คือกิมมิค ส่วนจะปังหรือว่าแป๊กก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ นอกจากการมีความสามารถที่ดีเป็นต้นทุนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้กิมมิคเจ๋งๆมาช่วยเสริมเข้าไปอีก ก็รับรองว่าดังระเบิดแน่นอน ตัวอย่างในยุคปัจจุบันก็เช่นแรนดี้ ออร์ตัน Cody Rhodes หรือว่าโรมันเรน ถ้าไม่ใช่พวกขาใหญ่ที่มีอำนาจสั่งการใดๆเนี่ย ตามปกตินักมวยปล้ำก็จะไม่มีทางได้เลือกกิมมิคเป็นของตัวเองนะครับ ทีมงานหรือว่าผู้บริหารว่ามายังไงก็ต้องเป็นแบบนั้น ต่อให้จะเป็นกิมมิคโคตรห่วยแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุด นั่นทำให้นักมวยปล้ำบางรายต้องกล้ำกลืนฝืนทน ออกไปปรากฏตัวแบบที่ไม่มีความสุขเลยสักนิด ซึ่งผลลัพธ์มันก็มี2ทางด้วยกันนะครับ คือไอ้กิมมิคห่วยๆที่ว่าน่ะไปไม่รอด เพราะมันก็ไม่น่าจะ work มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ นักมวยปล้ำก็เลยต้องกลับไปเปลี่ยนกิมมิคมาใหม่ ส่วนอีกทางก็คือออกไปนำเสนอจนซื้อใจแฟนๆได้สำเร็จ และแม้ว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าย้อนกลับไปถามนักมวยปล้ำเหล่านั้นว่าชอบกิมมิคนั้นๆหรือเปล่าเนี่ย คำตอบก็คงจะประมาณว่าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเถอะ และนี่คือนักมวยปล้ำที่ยี้กิมมิคของตัวเองแบบสุดๆ The New Day ย้อนกลับไปในปี 2014 ตอนนั้นเซวิวูด บิ๊กอี แล้วก็โคฟี่ คิงสตัน 3 หนุ่ม 3 มุมได้รวมกลุ่มเป็นแก๊ง New Day ขึ้นมานะครับ และหลังจากนั้น New Day ก็กวาดแชมป์ tag team มาครองได้เป็นว่าเล่น รวมถึงนักมวยปล้ำแต่ละคนก็มีการประสบความสำเร็จแบบเดี่ยวด้วยนะครับ ถึงขั้นเป็นแชมป์ WWE เลยทีเดียว จึงนับได้ว่า New Day เนี่ยคือหนึ่งในแก๊งที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยมมากมายอย่างในทุกวันนี้ ชีวิตช่วงแรกของแก๊ง New Day นั้นไม่ได้ราบรื่นเลยนะครับ เนื่องจากไม่สามารถซื้อใจแฟนมวยปล้ำได้ในทันที จากที่บิวให้ผู้ชมร่วมตะโกนว่า New Day Rock ก็เลยกลายเป็น New Day Suck ไปซะงั้น แต่สมาชิกทั้ง 3 คนก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมแรงร่วมใจกันต่อไป จนเปลี่ยนเสียงยี้กลายเป็นเสียงเชียร์ได้ในที่สุด ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับไรอันซาตินในช่อง Fox Sport โคฟี่ คิงสตันเคยเผยเอาไว้นะครับว่าในช่วงแรกเนี่ยสมาชิกทั้ง 3 คนของ New Day ยี้กิมมิคอันเนี้ยที่มาจากไอเดียสุดบรรเจิดของบาวินเนี่ยหนักมาก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน เดินหน้าทำต่อไปให้ดีที่สุด โดยโคฟี่บอกไว้ประมาณนี้ครับ ผมจำได้ไม่ลืมเลย ว่าตอนที่เราได้กิมมิคเป็นนักเทศน์คิดบวกเนี่ยมันมีการกลับไปกลับมาหลายรอบเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากให้เป็น เราอยากเป็นแก๊งคนที่ไม่พอใจสถานะของตัวเองในสมาคม แต่ป๋าก็บอกว่าเอาละพวกนายไปเป็นนักเทศน์ที่ปรากฏตัวพร้อมการร้องประสานเสียงนะ ตอนนั้นพวกเราก็รู้ได้ทันทีว่าเจ๊งยับแน่นอน เพราะคงไม่มีใครมา WWE เพื่อที่จะเข้าโบสถ์หรอก ถึงในใจจะไม่เห็นด้วย แต่ทั้ง3หน่อก็รับกิมมิคนั้นมาครับ โดยความรู้สึกที่อยากแสดงให้ป๋าวินเห็นว่าด้วยเคมีที่เข้ากันเนี่ย พวกเขาสามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ โดยหลังจากนั้นป๋าก็พาทั้ง3คนไปทดสอบครับ ก่อนจะเปิดตัวและประสบความสำเร็จอย่างงดงามอย่างในทุกวันนี้ Karrion Kross ปัจจุบัน Karrion Kross กำลังทำมาหากินกับ WWE เป็นรอบที่ 2 นะครับ เดี๋ยวถ้าย้อนกลับไปพูดถึงชีวิตรอบแรกของ Kross ที่เคยเกิดขึ้นใน NXT แล้วก็ค่ายหลักเนี่ย ต้องบอกว่าต่างกันแบบคนละเรื่อง เพราะสมัยที่อยู่ NXT เนี่ย Kross คือนักมวยปล้ำตัวตึงของค่ายเลยนะครับ เป็นทั้งแชมป์ใหญ่ประจำค่าย ปราบนักมวยปล้ำชื่อดังก็หลายคน อย่างอดัมโคลหรือว่าฟินแบลเลอร์ล้วนเคยตกเป็นเหยื่อมาแล้วทั้งนั้น แต่เมื่อถูกย้ายขึ้นมาอยู่ค่ายหลักในปี 2021 ชีวิตนักมวยปล้ำของ Kross ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ถูกจับแต่งเนื้อแต่งตัวสมัย จากที่เดินนุ่งกางเกงในตัวเดียวออกมาเนี่ย ก็กลายเป็นต้องใส่หมวก มีสายระยงระยางพาดตัว จนถูกแฟนมวยปล้ำแซวกันว่านี่มันชุดใจเกเรชัดๆ ในขณะที่ผลงานบนเวทีก็ลงเหวเช่นกัน ขึ้นปล้ำไปวันๆ ชนะได้แต่ jobber ไร้โมเมนตัมเท่านั้น ระหว่างการพูดคุยในรายการ The Ringer Wrestling Show Kross เคยเผยไว้นะครับ ว่าตอนที่สวมชุดใจเกเรที่ว่า และปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกเนี่ย โดนแฟนๆหัวเราะใส่แบบหนักมาก นอกจากนี้ครอสยังสารภาพด้วยนะครับ ว่าโคตรจะไม่เป็นตัวเองเลย และโคตรไม่ชอบกิมมิคที่ว่าเลยครับ โดยบอกไว้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ออกสื่อบ้างหรือเปล่านะ คือครั้งแรกที่ผมปรากฏตัวแบบใส่หน้ากากเนี่ย ตอนนั้นคนดูหัวเราะลั่นเลย ผมจำได้เสมอว่าเมื่อเข้ามาอยู่ในวงการเนี้ย เราต้องพูดกับตัวเองว่าเมื่อออกไปทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ผมจะกลับไปและกลับมาใหม่แบบที่ทำได้ดีกว่าเดิม แต่ตอนที่ผมเดินออกไปเนี่ย คนดูหัวเราะกันลั่นเลย ผมก็แบบ คุณรู้ไหม สิ่งที่ผมทำตอนนี้กับตัวเองในตอนนั้น มันรู้สึกเหมือนว่าผมทรยศทุกอย่างที่ลงทุนลงแรงไป ครอสถูกปล่อยตัวออกจากสมาคมไปในเดือนพฤศจิกายน 2021 โดยหลังจากนั้นก็ตระเวนขึ้นปล้ำตามค่ายอิสระ ก่อนจะถูกจ้างกลับมาอีกครั้งในช่วงที่ Triple H เข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่คนใหม่ของฝ่ายครีเอทีฟ ซึ่งชีวิตในตอนนี้แม้จะไม่ได้ดีเด่อะไรมากมาย แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นตรงกันนะครับ ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าเวอร์ชั่นใส่หน้ากากใจเกเรแน่นอน Cody Rhodes ปี 2022 คือปีที่ Cody Rhodes สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้แฟนมวยปล้ำเมื่อตัดสินใจ return กลับมา WWE ครั้งหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน WrestleMania ครั้งที่ 38 ซึ่งพี่โคดี้ก็ได้ปล้ำเปิดซิงในวันนั้นเลยนะครับ แล้วชนะเซธโรลินไปได้อย่างสวยสดงดงาม พี่โคดี้ return มาในเวอร์ชัน American Nightmare ซึ่งเป็นกิมมิคเดียวกันกับที่ใช้สมัยขึ้นปล้ำกับ AEW โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ BT Sport หลังการ return เนี่ย พี่โคดี้ก็ได้เปิดใจว่ามันไม่มีอะไรการันตีหรอกนะครับ ว่ากิมมิค Stardust จะไม่กลับมา แต่ก็ได้บอก WWE ไปแล้วว่าไม่เอานะโว้ย เพราะไม่ต้องการเห็นกิมมิคนี้เป็นครั้งที่ 2 ยืนจากดวงจันทร์มองลงมายังรู้เลยครับ ว่าพี่โคดี้ไม่มีทาง happy กับกิมมิคน้องละอองดาว Stardust แน่นอน เพราะช่วงเวลาราว 2 ปีที่ขึ้นปล้ำภายใต้กิมมิคนี้เนี่ยไม่เคยถูกผลักดัน แชมป์ก็ไม่เคยได้ กลายสภาพเป็นนักมวยปล้ำ lower midcard จนถึงขั้น jobber เลยด้วยซ้ำ ปัจจุบันพี่โคดี้กำลังจะกลับไป Finish the Story กับโรมันเรนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่พลาดท่าเสียทีถูกโกงและแพ้มาแบบช้ำใจใน WrestleMania ปีก่อน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าปีนี้พี่โคดี้ยังไม่สามารถเอาชนะท่านได้อีกเนี่ย บางทีอาจจะต้องทิ้งกิมมิค American Nightmare แล้วก็หันไปทาหน้าทาตัวอีกทีก็ได้นะครับ Bray Wyatt Bray Wyatt คือนักมวยปล้ำที่มีความ create สูงมากคนหนึ่งของวงการในยุคปัจจุบัน โดยตลอดเวลาที่ทำมาหากินในค่ายหลักของ WWE เนี่ย เบรย์ก็ได้นำเสนอตัวตนเวอร์ชั่นต่างๆออกมาสู่สายตาแฟนมวยปล้ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าลัทธิถือตะเกียง เป็นคนยิ้มแย้มแป้นแล้น จัดรายการพร้อมตุ๊กตาหุ่นเชิด หรือจะเป็นปีศาจร้ายในร่าง The Fiend ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ คือใน NXT ช่วงปี 2010 ที่นั่นเบรย์ขึ้นปล้ำภายใต้ชื่อ Husky Harris และได้โอกาสปรากฏตัวในค่ายหลักในฐานะหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง Nexus โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Brian Fish จาก BetweenTheRope.com เบรย์ก็ได้เปิดใจถึงตอนที่อยู่ภายใต้กิมมิค Husky Harris เอาไว้นะครับ ว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของตัวเองเลย โดยบอกไว้ประมาณนี้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นอะไร Husky Harris นั่นไม่ใช่ผม มันไม่เคยเป็น แต่ผมอยากมีโอกาสแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าผมเป็นใคร ผมไม่ใช่พ่อ ผมไม่ใช่ปู่ หรือลุงหรือว่าน้องชาย ผมเป็นอย่างที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าเมื่อกี่ปีก่อนคนคนนั้นจะเป็นใคร มันก็แค่เปลือกที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง หลังถูกยกเลิกสัญญาไปเมื่อปี 2021 เบรย์ก็ถูกเซ็นสัญญากลับมาอีกครั้งในปี 2022 นะครับ ก่อนที่ในเดือนสิงหาคมปีต่อมา แฟนมวยปล้ำและผู้คนในวงการจะได้ทราบข่าวช็อกที่สุดครั้งหนึ่งครับ เมื่อมีการประกาศจาก Triple H ว่าเบรย์ได้จากพวกเราไปแล้วครับ และนี่คือนักมวยปล้ำที่ยี้กิมมิคของตัวเองแบบสุดๆ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องชื่นชมสำหรับเรื่องนี้เลยนะ คือต่อให้ไม่ชอบกิมมิคที่ว่ายังไงเนี่ย นักมวยปล้ำเหล่านั้นก็ยังก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุด ซึ่งนี่คือสิ่งที่เรามาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้เลยนะครับ คือต่อให้เป็นสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย แต่ทำไปเถอะครับ ทำมันให้เต็มที่ แล้ววันหนึ่งผลดีมันจะเกิดขึ้นเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แหม คลิปนี้ปิดท้ายไปทางคมซะละ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ